มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตลั่น อาการชักจะไม่ดี เหมือนจะได้รับประทานอาหารสุนัขกันจริงๆซะละ หลังวันก่อนหนึ่งในพี่สาวคนสนิทอย่างพลอยหอวังออกมาเปรย นางเอกคนดังณิชานัฐณิชา ที่กำลังเผชิญกับมรสุมดราม่าโดนแฟนหนุ่มอย่างโตโน่ภาคินนอกใจ ไม่ต้องห่วงณิชาเพราะณิชาเข้มแข็งและสตรองมากๆ แต่เราควรจะห่วงตัวเองว่าจะต้องกินอาหารหมาไหม นั่นคืออุ๊ยแรก ถัดมาอีกวัน มุกวรนิษฐ์เพื่อนซีร่วมกวนก็ได้ให้สัมภาษณ์ชวนอุ๊ยที่สองว่า อยากให้ทุกคนให้กำลังใจเพื่อนมุกดีกว่า เราก็อยากให้เคารพการตัดสินใจของทุกฝ่าย จะกลับไปคบไหมต้องให้เขาพูดเอง มุกก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเลือกสิ่งที่โอเคสำหรับตัวเองอยู่แล้ว สำหรับตัวมุกเองก็รักเพื่อนมาก งานนี้เอาเป็นว่ารอฟังจากปากณิชากันดีกว่านะคะ จะเป็นอะไรที่ชัวร์ที่สุดละ ส่วนณจุดนี้ชาวเน็ตไม่อยากกินคานิว่าก็ภาวนาเอาเด้อสาว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ